คุณม้าแก่มาครับ ไป มาขึ้นครับ เบี้ยขึ้นครับ ทีมเบี้ยไปเลยครับผม โอ้ไม่สนใจเหรอฮะทีมขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไป ไปครับเม็ดไป โคนไปครับ โอ้กินฉองไปครับ กินครับผม ดันขึ้นไปครับ จ่อไว้ มาขึ้นไปครับ ไปดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ จ่อไว้ กิน กิน ดันขึ้นไป กินครับ แย่งเลย กินครับ เอาไงลี้ภัยเปล่า กินว่ะ ลูกก้อนหนึ่งทีครับผม ลุกอีกหนึ่งทีครับ โอ้กินครับผม เดี๋ยวเราได้ม้าเป็นขนมอีกตัวหนึ่งนะผู้ชม ทำอะไรวะ ลุกกินเรือก่อนดีไหมทีหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ถ้าเรากินเนี่ยเราได้ม้ากี่ตัววะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ป้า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  ยังยังไม่กินแล้วกันนะครับ โหอยากจะลุกกินเรือว่ะ เอาผมแกะลุกกินเรือนิดนึงดีกว่า ไม่ได้ว่ะ ถ้าแกะลุกกินเรือปุ๊บ เปิดลุกไม่ได้เปิดลุกเขากินตัวนี้เลย ถ้าเรากินมา ผมกินมาไม่ได้ไม่ทัน ไม่ทันนะท่านผู้ชมไปกระโดดไปตรงนี้ก่อน ต่อเรือไว้มันจะเอาต่อเรือให้ได้ โอเคแป๊บนะท่านผู้ชม เอ่อ ถ้าเขากินเรือ กินม้าแป๊บนึงนะ มันชั่วร้ายเอ่อ ถ้าเรากินเรือปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรากินมาเขาจะกินเรือเรา ไม่ทันวะ โคตรเซ็งเว้ย อ่ะกินก็ได้กินก็กินตัวนี้แล้วกัน วัดใจครับวัดใจ เอามากิน อยากจะลุกนะแต่ว่า มันยังลุกไม่ได้อะดิ โอ้เซ็ง นะตบโคนหน่อยแล้วกัน ยังลุกไม่ได้เว้ย โอ้โหเอาให้ได้เว้ย เขาจะเอาเราให้ได้ ติดตึบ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  อ่ะกินไปเลยครับ พี่ต้องเลือกแล้วล่ะครับ อืม ไปครับ ขังเหมือนเดิมครับวิชาขัง นะดันกันไปครับดันกันไป สองตัวย่อมมีดีกว่าตัวเดียว ไปครับ ไปครับหนีครับไม่อยู่ครับไม่สู้คน เราไม่สู้คน ไปครับเราไม่สู้คน กินแม่งเลยดีกว่าโคน ซานัก กินโคนครับ แย่งมาครับผม ไปแล้วเต็มตัวลุก ตึงตึง ทำอะไรพี่ ลุกแดกเรือแม่งเลย ฮ่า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 ท่านผู้ชมดูแต้มนี้ดีๆนะ เปิดลูกครับ ลูกครับตายขอบคุณครับ โอเคคุณชาโอนะครับมา ถ้ามันทกไปเบี้ยขึ้นไป หมาตามครับ เบี้ยไปครับ ทิมเลยครับผม ดันครับ เม็ดไปครับ โคนไปครับ ทิมแย่ครับทิมแย่ น่า เม็ดไหลครับ เม็ดไหลครับผม ทิมม้าเลยครับผม หนีไปหน่อย ตามครับ แยงครับ ดันครับผม กิน เดี๋ยวแป๊บนั้นท่านผู้ชม ทิม เสร็จแน่นอน เรือเขาไม่มีตัวผูกท่านผู้ชมผมเลยจิ้มได้ <laughs> ตอนนั้นเลย กินเลยดีไหม กินครับ กินตัวนี้ก่อน โอเคแล้วเราก็ค่อยกินตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราได้เบี้ยเป็นขนมอีกตัวหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้โหต่อเว้ย อ่ะกินไปเลยก็ได้ครับกินไปเลย เดี๋ยวเราเอามาจับเบี้ยได้ตัวหนึ่ง ไปครับม้าไปแล้วตัวหนึ่ง กิน ไปครับ ทำไรเพ่จอหน้าคุณ ให้คุณเขาตกใจเล่น โอ้ แป๊บนะไม่เชื่อม ไปครับโคนไป โน่ต่อมาเว้ย ต่อมาต่อมา เอาเลยดีไหมท่านผู้ชม ถ้าเรากินนะเกิดอะไรขึ้น ผมลองคำนวณนะถ้าผมกิน เรายังไม่กินดีกว่าท่านผู้ชม ยังไม่กินครับยังไม่กิน ป่วนไปเรื่อยๆครับป่วนไปเรื่อยๆ อืมไปครับ กินโคน ไงโคนจะทำไง ทิมไล่โคน ไงถอยไหมถอยไหมถอยไปตามอ่ะกินโคนตัวนี้ก็ได้ไหม หนีแล้วเว้ยเฮ้ย หนีละดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ทำไรพี่ จะมากินตัวนี้ละเหรอ แป๊บนะท่านผู้ชม ผมกินชึบ ลุก มันหนีได้นี่หว่า กินชึบ อ่ะดันขึ้นไปครับ โอ้ให้เรากินเว้ย ตัวนั้น อือฮึ กินตัวนู้นอ่ะกินไปเลยก็ได้มั้งกินไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม ไปครับบังครับหมาบัง โอ้จะมาลุกเราเว้ย แป๊บนะท่านผู้ชม อ่ะชักขึ้นมานิดนึงดีกว่าป้องกันตาลุกไว้ก่อน ดันขึ้นไปครับ ทำไรพี่จะไปกินม้าผมเหรอ นะถอยลงมาครับ เดี๋ยวค่อยเอาเรือขึ้นบ้าง ไปแล้ว กินครับผม เฮ้ยคุณหนีเว้ย กินม้าดีกว่ามา เร็วสิ ลงมาลุกสิ ไปครับ ดันขึ้นไปครับ หนีไปตัวนู้น ทำอะไรได้บ้าง ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ไป หงายก่อน กินมาครับ กินมา นี่มันฆ่าตัวตายนี่นา โอ้ แลกกันเหรอ น้องหัวใจถึง แลกกันหรือเปล่า ถ้าเรากินกินชึบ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  มันได้หรือเปล่าล่ะครับ เราจะกินเรือนะครับ เอาไงครับ แล้วเรือจะทำไงล่ะครับ กินเลยเว้ย เออ อ่า โอเค ไปครับ ไปเลยครับ ไม่เป็นไร กินโคนได้ตัวหนึ่งใช่ไหม ไปครับ อืม ไปละ รีบไปดีกว่า อืม กินครับผม ไปครับ ได้เบียร์ตัวหนึ่ง กิน ลุกหนึ่งเท่ โอเค กินครับผม กินไปเลย ไปครับ บล็อกเอาไว้ ทำอะไรอ่ะ จะมาลุกอะไรเราได้ ไปครับ จอดตรงนี้ไว้ ซ่านักเดี๋ยวโดนขังแน่นอน นี่ หนีไปหน่อย กินครับ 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 แพ้แล้วแหละ ดันขึ้นไปครับ ไปครับซิกแซก โอเค อ่ะลุกก่อนหนึ่งที โอเคครับดันขึ้นไป ไปครับผม ลุกหนึ่งทีครับ หนีดีๆนะหนีดีๆนะเสร็จโจรลุกเข้าไปครับ ครับ เขาเล่นเก่งนะน่าจะเล่นสนุกเกินจนเหลือแต้มพันห้าโอเคเดี๋ยวผมจะได้แบบลดลดแต้มผมด้วยแล้วกันนะผมแต้ม แต้มพันแปดกว่าละ ใช่แล้วมันหาคู่แข่งยากแต้มสูงกดมันไม่ค่อยเจอ เดี๋ยวถึงเวลา เอาเอาแต้มมาแจกครับเอาแต้มมาแจก เขาน่าจะบวกเยอะอยู่นะแบบพันห้าแบบชนะแบบพันแปดได้ ไปครับ โดดครับโดด แยงเลยครับแยงเลยครับ ถูกใจสิ่งนี้ทิมเบี้ยไล่มาใช่ไหมไม่ไม่ทิมเว้ย ไม่ทิมก็กินมากเลยครับ กินไปเลย โอเคไปครับ ไป ไปโคนบู โหเขาจะซ้อนว่ะ ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป กินเลยครับ โอ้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  ไปครับ มาโดดติ๊กแซก โอ้ จอหน้านิดนึงครับจอนิดนึง ดันขึ้นไปเลยครับดันขึ้นไป <laughs> กินครับ โอ้แลกเว้ยเราแลกเราแลกตัวนี้ท่านผู้ชม โอ้พี่ครับไม่สนใจเหรอครับผมทิม ลุกไปเลยครับผม กินก่อนตัวที่หนึ่ง ไปครับแลกกัน ม้าไม่ดีเหรอ เปิดโอกาสให้ม้าหนีแล้วนะ กินครับ ม้าหนีไปไหนโอ้จะมาลุกเราเว้ย จะมาลุกเราว่ะ ง่ายดีแล้วเนี่ย แบบนั้นท่านผู้ชม ผมจะโดนลุกว่ะ อ่ะยืดมาตรงนี้นิดหนึ่ง ทำไรกินม้าแล้ว ม้าหนีไปไหน ตึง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  เปิดเม็ดเหรอครับ ไปครับไล่ครับตาม ไล่เรือไล่เรือ ไล่เรือเฮ้ยเรือแม่งไปทางนู้นไว้เรือแม่งเปรี้ยวนี่วะ แป๊บนะท่านผู้ชม ถ้าผมกินชึบ กินชึบกินชึบ อืม ตัวนี้เรามีปัญหาอ่ะไปไล่เลยอีกทีหนึ่ง กินไปเลยดีไหมรำคาญในตัวนี้ว่ะ รำคาญตัวนี้จัง ผมกินไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม โอเค ไปครับกำแพงเบี้ย โอ้รวมพลังเว้ย นะทิมลุกตัวนี้ไปก่อน หนี โอ้จะมาลุกเราแล้วเว้ย อ่ะทิมเข้าไปครับ กิน ลุกเข้าไป ตายปะวะยัง เขาน่าจะเอาตัวนี้กิน อ่ะแลกแม่งเลยดีกว่า ใช้เปรี้ยวๆ ป้าย แป๊บนึงนะเราเราจนก่อนปะวะ เฮ้ยยาเราจนก่อนเว้ย อ่ะบังก่อนแล้วกัน หนี ลุกจนไหมเนี่ยไม่จนว่ะขาดหนึ่งที ขาดหนึ่งที อ่ะมาอีกทีหนึ่งแล้วกันเอาไงพี่ แดกดีครับ แดกมั่งเลย เอาไงพี่ พี่จะเอาไงกับผม ตายเปล่าวะ แป๊บนะท่านผู้ชม ลูกตัวนี้ อ่ะโอเค ตายว่ะ เฮ้ยตายเว้ยผมเดินพลาด อืมอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง